นะครับที่จะต้องดูแลเรื่องตลาดด้วยดูแล
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนตลาด ในในนี้ก็คือแค่ความแนะนำในส่วนของวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้บริหารการเกษตร
ไม่เหมาะสมเหมือนกับกับที่ตรงนี้
ที่บริเวณตรงนี้
ครับผมมันมีเฉพาะส่วนราชการแล้วก็
มีที่จอดรถสะดวกสบายอย่างไรบ้างนะเป๋กันไปพักหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่สื่อก็พยายามทำข่าวออกไปนะครับแต่
อ่า ตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเป็นเรื่อง
นะครับเข้ามาด้านในได้เลยนะครับเข้ามาจอดนะครับ
ที่จอดก็ได้นะคะไปไปข้างนอกนิดนึงนะ
นะครับที่ว่าน่าจะจับจ่ายได้
ปลูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเราว่าคำว่ามีมีมีพี่น้องเกษตรกรบาทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยี่สิบบาทนี่หมายถึงว่าพูดพูดคุณภาพแบบนี้จริงๆคนไทยเรานี่มันมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเทค
ครับ กายสิบห้าบาทนะครับผมเป็นป้าย
อะไรคะสิบห้าบาท
มะพร้าวมะพร้าวนะครับที่แจ้งความประสงค์มาที่จะปลูกมะพร้าวนะครับเราก็พยายามที่
ไร่นะคะโอ้โหผลิตอยู่ที่อำเภออยู่ที่เขตตำบลไหนคะ
ไปดักที่กอลันตาของการไฟฟ้าก็ที่เหนือกลองน้องกายนะครับ
ค่ะ ที่สำคัญก็คือสร้างชื่อเสียงด้วยนะคะ
ใช่ครับก็ก็พยายาม
บ้านนี่หมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลว่า
หนึ่งมื้อได้แน่นอน
ใช่ในหนึ่งมื้อ
นี้เพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในกระบี่
ในคุณวันเพลงวันที่เราเห็นอะไรเราเห็นกล้วย
อย่างนั้นเรา
นี่คุณลูกกำนันเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ
ผมกำนันชายผมก็กำนันตัวแรกผมก็กำนันขวดละสามสิบบาทอ่า
อ่านะคะทุกท่านที่รออยู่นะคะเดี๋ยวสักครู่
ในภาคการเกษตรการพัฒนาภาคเกษตรซึ่งเป็นภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของการเป็นเมืองท่องเที่ยว ในการปรับเปลี่ยนการผลิตเพิ่มขึ้นมีความมั่นคงด้านอาหารของเมืองท่องเที่ยว ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สโลแกน เกษตรกรตัวจริงทุกสิ่งปลอดภัยประกอบการที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเป็นการสนองน้ำหอมเป็นต้น และมีกิจกรรมนาทีทองสินค้าเกษตรดีราคาถูกเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้า
ราชการงานเกษตรจังหวัดกระบี่ท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมเกษตรที่แปดสุราษฎร์ธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พินิจบุญเลิศของเราเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากผู้ว่าท่านพินิจเนี่ยท่านมีนโยบายนะครับเป็นตลาดเพื่อมุ่งเน้นเรื่องสุขภาพ
ครับอยู่นะครับสักครู่ครับท่านครับเรียนเชิญหัวหน้าทุกภาคส่วนนะครับอยู่ด้านฝั่งท่านรองผู้ว่าเลยนะครับนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่ท่าน รองผู้ว่านะครับท่านรองสิริชัยนะครับท่านจะตัดช่อมะเขือ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นะครับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไฮไลท์ของงานเราคือตัดช่อมะเขือที่สมบูรณ์ที่สุดนี่นะครับ เอาละครับ
เอาละค่ะเราจะเริ่มนับนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ ท่านจะตัดได้คล่องแคล่วเลยนะคะเนี่ย
ครับ นะครับนี่มีอีกหนึ่งผลที่ท่านบอกเว้นไว้ก่อนอ่านะครับ นะครับ
นี่คุณภาพแบบนี้จริงๆคนไทยเรานี่มันมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า